สวัสดีครับ ช่องอินทผลัมชวนชิมชมนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งสวนอินทผลัมกับคอกไก่ครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิครับนี่ อินทผลัมทั้งเบิด 10 ต้นครับ ปลูกดินไปปีครึ่งครับผม ได้ต้นขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งใกล้ๆนะครับผม นี่ครับต้นอินทผลัมปีครึ่งครับผม ปีกับอีกเกือบๆ 6 เดือนแล้วครับ ปลูกไว้ใกล้ๆ พามาเบิ่งสวนบักพริกช่วงหล้าแล้วครับ ช่วงปลายมันแล้วครับผม อันนี้ปลูกกะเก็บไปสี่ห้ารอบนะครับผม ก็ได้เงินมาประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ พื้นที่ประมาณงานหนึ่งครับผม ปีนี้ก็ราคาก็ถือว่าดีกว่าปีก่อนครับ แต่ว่าก็บ่ดีตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับผม ว่าสิฮอดโลละ 100 ช่วงหนึ่งก็บ่ถึงครับ ขายได้หลายสุดปีนี้ก็ 65 บาทนะครับผม อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ ปลูกไว้ 11 ร่องครับผม ปีหน้าก็จั่งว่ากันใหม่ครับ เพราะว่าปีนี้ผิดพลาดอยู่ครับ เพราะว่ามาปลูกไว้แล้ว น้ำบ่เคยแห้งเลยครับ น้ำท่วมแปลงตลอดครับ สูบออกก็บ่ได้ครับ เพราะว่านาข้างๆ เพิ่นน้ำท่วมตลอดนะครับผม น้ำมันเป็นห้วยลงมาพอดีครับ บ่เคยแห้งเลยครับ พริกแช่น้ำตลอดครับ หญ้าก็เฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวพู้นล่ะครับ หญ้างามส่ำต้นพริกครับผม เบิดปุ๋ยไปสองกระสอบครับ บ่ได้ใส่หลายครับ เพราะว่ามีขี้ไก่แซมตลอด อยู่ใกล้ฟาร์มไก่ครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอินทผลัมครับผม นี่แหละครับต้นหนึ่ง เกือบบ่รอดครับ มันหักไปหน่อยหนึ่งครับ บ่ฮู้เป็นหยัง ถืกอิหยังบ่ครับ หัก เลยต้นหล้ากว่าหมู่ครับต้นนี้ ต้นอยู่ใกล้ต้นกล้วยก็บ่ใหญ่ปานใดครับ หม่องหั้นก็คลุมพลาสติกไว้นะครับ ปลูกเห็ดเฟียงครับผม นั่นแหละครับ ปลูกระยะ 5 คูณ 5 เมตรครับ บ่ไกลกันปานใดครับ อินทผลัม มีอีกสองต้นครับ ก็สิใหญ่แหน่น้อยแหน่ครับผม บำรุงปุ๋ยก็สูตรเสมอกับขี้ไก่ครับ ไว้ทางเขานะครับผม ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับผม